เคยคิดไหมครับว่ากำไรที่ได้จากการเทรดนั้น มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขบนหน้าจอ แต่มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนได้ วันนี้เราได้ตัดสินใจนำกำไรบางส่วนจากการเทรดมาแบ่งปันให้กับชุมชนบ้านห้วยปงในจังหวัดเชียงใหม่ เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่แค่ตัวเลข แต่เป็นพลังแห่งความร่วมมือ เมื่อเราแบ่งปันความสุข ความรู้และกำลังใจให้กันและกัน ชุมชนก็จะเติบโตไปพร้อมกับเรา
ตอนนี้ครับเพื่อนๆเรามาถึงแล้วครับที่นี่ก็คือสสช.บ้านห้วยปงนะครับก็ที่เป็นอำเภอเชียงดาวนะอันนี้ก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ซื้อข้าวซื้อขนมมาให้น้องมีโอกาสได้มาตอบแทนสังคมได้มาตอบแทนชุมชนนะ ตอนนี้ระหว่างที่ให้น้องๆทานข้าวเราก็มาสำรวจหน่อยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป จะเห็นได้ว่าก็ แปลงเกษตรแล้วก็มีบ่อปลาเนาะอย่างที่พาไปดูเพราะว่าครูเจี๊ยบบอกว่าน้องๆก็ฝึกเขาเรียกว่าทำเกษตรตั้งแต่เด็กๆเขาเอาส่วนตรงนี้เพื่อนๆไปขายด้วยลงไปในชุมชนเนาะเอาไปขายได้รายได้มานักเรียนได้เงินแต่เด็กเลยอันนี้เป็นฝึกเรื่องของการลงทุนแต่เด็กเลยนะครับผม ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรา ให้น้องๆทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านน้องกันนะครับเพราะว่าครูเจี๊ยบบอกว่าเราสามารถไปเยี่ยมบ้านน้องๆได้นะครับผมเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็มาหาชื่อว่าอะไรลูก ดาลิ วันนี้เราโชคดีคุณแม่เขาอยู่บ้านนะแล้วปกตินี่อยู่กัน
5 คน
อยู่5 คนเลยโอ
ค่ะเป็นลูก้ 3 คน
โตขึ้นดาลิอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำรวจ <chuckles>
อยากเป็นตำรวจเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเบสิกก่อนเป็นตำรวจตะเบ๊ะก่อนฝึกตะเบ๊ะก่อนนี่ทำงี้
เตะลูก สเตียนลูก
นี่ไงเข้าใจนี่ไงก็ถือว่าเป็นความน่ารักของน้องๆนะเพื่อนๆนะ
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ความสำเร็จที่แท้จริง มันคือการได้เดินเคียงข้างกัน สร้างสรรค์อนาคตที่สดใสและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย เราไม่ได้เทรดเพื่อกำไรเพียงอย่างเดียว เราเทรดเพื่อความฝัน ร่วมสร้างชุมชนและส่งต่อรอยยิ้มให้กับทุกคน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเดินทางไปครั้งนี้กับเรา ที่นี่กำไรไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่เป้าหมายของเราก็คือการอยากเติบโตไปพร้อมกับชุมชน
ก็วันนี้นะถือว่าสนุกและมีความสุขมากๆนะครับกับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์แล้วก็ Uhas ของเราที่ได้ลงมาตอบแทนสังคมแบบนี้นะครับวันนี้รู้สึกอิ่มเอิบใจมากๆนะครับไหนจะเอาของที่น้องอยากได้นะครับแล้วก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ด้วยนะครับวันนี้น้องๆน่ารักมากเช่นเคยฮะเราก็อาจจะมีทุนทรัพย์สักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมวันนี้เนี่ยเราต้องขอบคุณครูเจี๊ยบมากๆนะครับวันนี้พาเราไปทั้งในโรงเรียนทั้งในชุมชนด้วยนะครับอ่ะมอบให้เป็นทีละคนเลยนะนี่ลูกนี่คนนี้เลยอันนี้ ขอบคุณค่ะ มา ก็วันนี้นะครับถือว่าทีม Uhas รวมไปถึงเพื่อนเทรดเดอร์ของเรานะครับได้มาทำภารกิจแล้วนะครับก็ในโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับเพราะสังคมเทรดเดอร์ดีๆอย่างนี้ครับอย่างสโลแกนที่เราบอกว่าเพื่อนแท้นักเทรดนะครับแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะพวกเราคือ U
เรามองว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้น คือการแบ่งปันและการเดินไปด้วยกันในเส้นทางแห่งความเปลี่ยนแปลง เมื่อกำไรที่เราได้มาถูกนำกลับคืนสู่ชุมชน มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือแสงสว่างที่ส่องทางให้กับคนในชุมชน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เปลี่ยนกำไรให้เป็นพลังแห่งชีวิต เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส แล้วเราจะก้าวสู่อนาคตที่สดใสไปร่วมกัน เพราะที่นี่ทุกความฝันมีค่า ทุกความสำเร็จคือความร่วมมือ Uhas เราไม่ใช่แค่การเทรด แต่คือการลงทุนในหัวใจของชุมชน ร่วมสร้างอนาคตที่ดีแบบนี้ไปพร้อมกัน
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด